ลม
เดียว
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ปราสาทศิลป์พี่น้องครับ
เอาลมนอกดีกว่ามันมีลมผ่าน แต่ว่านั่นที่นั่นต้องมีลมผ่านไหม
นี่มันอุดไปจังไหลไม่ว่าเอา
โสเหล่ยามเช้าพี่น้องครับ
ว่าใครต้องเคยถ้าลมถ้าข้างในหมุนเวียนน่ะ
สิเฮ็ดขั้นใดก่อนนะครับ
แต่ว่ารถเขาโรงงานวิ่งแค่ในฝุ่นเนี่ยเหมือนคืออยู่ออกแต่ลมข้างใน
มันเอาซิลิโคนอุดไว้ไม่ให้ยังจังไร
แต่ว่าวิ่งทางถนนนี่วิ่งเอาลมข้างนอกดีกว่าหมุนเอาตัว
รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย ใช่ไหมบ้าน
รุ่นเดียวกันออกแบบแค่ได้
เปิดหน้ามา
เปลี่ยนแต่เครื่องกันเฉยเนาะ
จ๊ะเอนะ
คิดกันได้เครื่องเฉย เป็นแค่เครื่องเฉย
นะ
วนนอนทั้งกระเบื้องไม่ไหว
ลี่มันนอนใต้กระเบื้องเอาน้ำ
เหนียวเนาะกระเบื้องอ่ะเหนียว
ไปลงมาที่เครื่องรถนอนแล้วอ่ะ
โอ้ขนาดล่างว่าไม่เอียมมองแล้วเนี่ย ล่างผู้เดียวได้รักล่างผู้เดียวแห่ง ล่างมาท่านนะ ไปฝนยังไม่ตื่นเดียว เป็นยังไงเมื่อคืนมัน โคตรทรมานเลยวะ
เหนื่อยว่ะ
มันสิรับให้ได้เลยเนาะ
เออ ดันมาได้เนาะพอนอนดันฮอดโรงงานตี 5เนาะ
เต็มเลยนะ
เต็มคาราเบลเลยเหรอ
ข้างในมันก็ไม่มีตัวกรองอะไรเลยดิ ข้างในก็มีแต่ ดูสดอะ
จะลมหมุนตัวน่ะข้างในน่ะ
เออมีลมหมุนนะ
เหนียวตัวเยี่ยงมันเนี่ย
อ๋อมันเหนียว
มีแต่สายไฟตัวเนี่ย
ช่างครับ
อ้วนจัด
อากาศมันไม่หลายที่เนาะ
ไฟสักสองหลอดเลยก็โอเค <laughs> เอาแบบลงล่างลงข้างหน้า
ไอ้เบ้อ รถหัวหางเราเย็นเอาหาง
โอ
มา
้
ลูกบินว่าโยคุณคุณ มันจะลำพูน เจ๊ทอมเนี่ย มันเขามีคันนี้ดีสวยนั่นน่ะ เจ๊ทอมแต่งรถดีผม
ใหม่นะ
ลูกน้องมันจะเปี้ยๆล่ะ
ด่วนเสมอ
สายด่วน ด่วนจังตังไม่ได้มีเลย
ดัน
ดันอย่างเดียว
ดันแล้ว
ออกดึกตลอด ไม่ใช่ด่วนเสมอหรอกดึกตลอดดีกว่า รถเจ้าของนี่ดึกตลอด แต่รถนอกมาเนี่ยทุ่มนึงออกแล้วรถเจ้าของ5-6 ทุ่ม มาเลย6 โมงนะคุณแล้วว้าไม่คิดว่ากูจะเข้าทันไม่ทันแน่นอน
นั่งกินเบียร์อยู่สองขวดนี่ สิรับค่าเก้าอี้ได้แล้วตอนนี้
ขาไปก็ ออกดึก
บางอันนั้นทำคอนเทนต์ดูใน TikTok เฮ็ดคอนเทนต์เนาะมันมีป้าย พระประยุทธ์ป้ายแดงแล้วก็ป้ายเพื่อไทยเนาะ
ไอเอ็มไปถึง
ถือผ้าก็ถือน้ำไปอย่างดีเนาะ มันไปยืนเยี่ยวตรงป้ายบอกประยุทธ์เนาะแต่ว่าเอาผ้าไปเช็ดอยู่ป้ายเพื่อไทยคนนั้น <laughs> โอ้เงึดหลายว่ะ
ตอนนี้เฮ็ดได้เด้
เฮ็ดได้แล้ว นี่ไปทำบัตรประชาชนนั่นนี่ก็ได้เนี่ย ได้เลยได้พวกเลยแหละ บัตรหายครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ทำได้ ไม่มีนายฮะ
ยกเลิกมันหรอวะ
ผมมีนายกได้
คือวันนี้มันดูเหมือนโล่ง
เจ้าคือบ่ใส่ไฟคือเขาเนี่ยนะ โอ้ยเป่าแหน่เนี่ย ลงบ่มีนะ
มันบ่ออกต้องซื้อเปลี่ยนอย่างเดียว
มันจะเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนอย่างเดียวออกเปลี่ยนได้ข้างใน
โซเหล่
รถชนไม่รู้แล้วเนี่ยนะแตกต่างกันหรอกถ้ารถชนเนี่ยปุ๊บบัด
ขี้เราตื่นเช้านะ
ถ้าเคาะขึ้นไม่ได้สภาพเดิมอ่ะรถชน เฮ้ยนายแล้ว3 เดือนแล้วนี่แหละแค่รถเอง แต่ว่าแม่ตัวนี่หักมันน่ะ รถแรงมันแรงน่ะ มันพามันเด่นว่าถนนน่ะ
คันไหนก่อนพี่น้องครับ
ไม่มีเบรกอ่ะวิ่งมา80ยังขาดจะเล่นตัวทับ
เอาคันไหนก่อนดี
โอ้มันเอาไม่อยู่
แต่มีเบรกนี่แหละ
มันชนยังไงมันก็เอาไม่อยู่ได้น็อต เจ้าเท่านี้ก้อย
เด่นอ่ะขาดกันไปเล่นเนาะวันถึงเนาะอย่าเล่นเนาะโอ้รถมัน
ถ้ากตีรอดได้น่ะมึงยังไงมึงก็ไม่อยู่ดอก แตกเมื่อนึงล่ะ
พลังใบ
หัวทะลุไปหลังเนาะไปแต่ว่ามีกระบะหลังนี่ แต่เป็นข้อแขวนน่ะทะลุไปอีกคุณ
อู้
<laughs> แน่นอนขนาด
มันจะไปยุดแค่นั่นน่ะแค่อินเตอร์น่ะ รถเนี่ย
ไหลไปหมดเนาะ
ชนแรงแค่ไหนก็จะไปยุดแค่อินเตอร์น่ะ
น็อตเต้าของมันหลอกมันไว้รูดไปขาดเลยเนาะ
เพราะว่ามันไปติดแทนเครื่อง ติดพัดลม พอมันชนปึ๊บปั๊บเนี่ย อินเตอร์หม้อน้ำมันจะไปหาพัดลมพัดลมที่ดันไว้เลยเด้
พอไปเห็นรถเจ้าของเขาลื้อออกร้องไห้แล้วมึงร้องทำไมมึงทำตัวมึงเองเนาะวะใครก็บวกวิ่งงานด่วนเล่นตัวทับอ่ะ แล้วก็ส่งไลน์มาให้ยังอ่านไม่ได้ มึงไม่โทรมาเรื่องของมึงแล้วอ่ะเจ๊ มึงส่งมากูอ่านไม่ได้ดอกว่ะ แป๊บเดียวแหละอยู่ลงถนนเนาะ
เอาประชามันมาขับรถ
200เจ๊เดี๋ยว200น้องชายผม
เออ ขับรถด่วนดีๆก็ยังจะมาขับรถด่วนอีก
งูเนาะ
เออโอ้เงินเดือน
งู เงินเดือนตายตัวเนาะ
ตายตัว 35 37
อันนี้ เงินทางงานไม่ไปเงินไม่ออกไอ้นี่นอนอยู่ประกาศโอ้
มึงหางานไม่ได้มึงก็ไม่ได้เงินเนาะ กูยังอึดอยู่ ว่า
น้องชายผมมันโง่จ้างเขามาถูกที่200ของเงินนี่เห็นครับได้ทั้งผัวทั้งเมียโง่
ครับได้ทั้งคู่ก็ยังจ้างเขาอยู่
หูเด้งดี
โง่นี่ผมบอกหลายที่แล้วจ้างเขาขับรถล้อสองคัน
เขาอาจจะนั่ งรอรับตังค์เฉยๆก็ได้
2 ล้อมันขับผัวเมียน่ะทำเที่ยวควงเลยล่ะวิ่งเลยไม่ต้องจอดตอนมันขับกันเองน่ะ
คือมึงเข้าใจบ่เรียมพวกรอน่ะจ้างครับมันก็ไม่เหลือ
มันไม่เหลืออยู่แต่ว่ามันก็ยังว่าเหลือเงินส่งงวดของมันอยู่แต่คันใหญ่นี่ ถ้าแบ่งลูกน้องออกไปแล้ว เดือนนึงแค่แบบเงินลูกล้อไปส่งงวดมันน่ะ
เออก็นั่นน่ะ
ถ้ามันขับเองน่ะมันเหลือพร้อมเด้
ถ้าจ้าง
จริง ผมบอกมันเนี่ยแล้วกูเอารถกูไปจอดกูเหยียบเองว่ะโอ้แกมารถจัดพังหมดงั้นรถกูพังหมดตัวหน่อยรถกูจะคันเหรอวะ หากินว่ะ เหยียบเองเลยว่ะ ตกลงกันนั่นเงี้ยเดี๋ยวกูซื้อลูกเองว่ะ
มันไม่ใช่
กูเช่าแม่มึงว่ะเอาไหมว่ะ <laughs> ไม่เอาเว้ย
ก็ละเครื่องเหรอ
ยังวิ่งอ้อยเองว่ะ
มันไม่เหมือนระบบบริษัทเขาเนาะระบบบริษัทเขารถเขา
นี่
โสเหล่ยามเช้าๆพี่น้องครับนะครับ
น้อย
เดี๋ยว
รถเยอะเลยนิดหน่อยเขาเก็บตลอดนะนี่ของดีเลยวิ่งก่อนมันนี่แต่ของจะมาด่วนไปตายกลางทางมันเนี่ย
อัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างเงี้ยคือเก่าครับผมนะครับ วางแผน ลงงานต่อพี่น้องครับ นี่นะ เอาขั้นใดก่อนพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้เราเด้อพี่น้องครับ
เสียแม่เลยเสียแม่มีตังค์เนี่ยไปจับน้องเขา
ดูสิฮะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เขาใหญ่นี่เสียแม่ ชายก็มีตังค์